ตลอนทัวร์ไม่
ต้องดูก่อนว่าแปลงมันพร้อมจะทำอะไรได้บ้างหนึ่งเลยที่จะทำก็คือ
บรรยากาศแบบนี้นะฮะ ดูรอบๆไม่ใช่ต่างจังหวัดนะครับนี่คือ
ตรง
กรุงเทพย่านดอนเมืองสงขลานะครับ
มอ มี 7 ไร่อ่ะ
นี่คือสวนไม้ต่างถิ่นอินกรุงเทพนะครับ
7 ไร่มีน้ำพร้อมมีคนดูแลพร้อม
คลองสามวาคลองสามวา
เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าไม้ต่างถิ่น in กรุงเทพเนี่ยมันมีไม้ตัว
คลองสามวาตรงไหนวะ
ไปทาง
ไหน ที่น่าสนใจชื่อก็
มีนบุรี
พอนึกออกแล้ว
บอกแล้วไม้ต่างถิ่น แสดงว่ามันต้องเป็นของต่างถิ่นไม่ใช่ของไทยนะครับ
มันไม่น้ำก่อยใช่ไหม ยังไม่ก่อยใช่ไหมตรงนี้ยังไม่ก่อย
เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
เพื่อที่แบบ ไปได้ที่ได้อะไรกันสมัย
ไป ตอนนี้ผมก็อยู่กับเจ้าของสวนแล้วเชิญแนะนำตัวนิดนึงครับผม
สวัสดีครับโอ๊ตนะครับ เจ้าของเพจไม้ต่างถิ่น in กรุงเทพครับผม
วันนี้มีตัวอะไรจะนำเสนอ
วันนี้เด็ดๆเลยนะบลูเบอรี่ครับ
ตัวนี้บลูเบอรี่
ใช่บลูเบอรี่ครับ
อ๋อ มัน ทำไมมันถึงมาปลูกในเมืองไทยได้ฮะ
ทำไมมันถึงปลูกในเมืองไทยได้เราก็ลองผิดลองถูกก่อนนะคือหมายว่าเราก็บลูเบอรี่เนี่ยเราทดลองปลูกในเมืองไทยมาแล้ว5 ปี
อ๋อ
แต่ว่าเพิ่งจะประสบความสำเร็จเมื่อ 2-3 ปีหลังก็คือหมายว่าเราก็ลองนู่นลองนี่ไปเรื่อยๆนะจนณวันหนึ่งเราก็รู้ว่าโอเคเราสามารถปลูกบลูเบอรี่ได้ที่เมืองไทยแล้วก็สามารถปลูกได้ที่ดอนเมือง
อืม
ไม่จำเป็นต้องเป็นสถานที่ที่มันอากาศจะต้องหนาว
อืม
สามารถติดลูกได้ครับผม
หลายคนเข้าใจว่ามันต้องหนาว
หลายคนเข้าใจว่ามันต้องหนาว
ต้องเย็น จริงๆแล้วไม่ใช่
จริงๆแล้ว
เฉพาะสายพันธุ์นี้ไหมฮะหรือไง
ตอนนี้ที่สวนนะครับบลูเบอรี่เนี่ยที่เราสะสมที่เราบอกว่า 5-6 ปีที่แล้วเนี่ยเรามีทั้งหมดประมาณ50สายพันธุ์ ซึ่งทั้ง 50สายพันธุ์ที่เรามี
อืม
ติดลูกทุกตัว แต่ว่ามันก็จะมีบางตัวติดลูกดกมากบางตัวติดลูก น้อยหน่อย
อ
แต่เราพูดืถึงการติดผลคือติดผลทั้งหมด
ม
คราวนี้เดี๋ยวความดกเนี่ยอาจจะต้องไปดูที่แต่ละสถานที่เพราะว่าถ้าไปปลูกที่ไม่ใช่ดอนเมืองถ้าไปปลูกเชียงใหม่
อืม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 
ไปปลูกเมืองเลยก็อาจจะได้ผลผลิต หรือผลลัพธ์ที่แตกต่างกัน
จะดีไม่ดียังไม่รู้เพราะว่าเรายังไม่ได้ทดลองที่ต่างจังหวัดอื่นหรือไง
ครับผม จังหวัดอื่นเนี่ยเราก็มีเพื่อนๆที่เป็นสายนักสะสม
อ่าครับ
ทดลองปลูกกันอยู่ก็ส่วนใหญ่ก็ติดผลกันทั้งนั้นนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งเลยคือเมืองไทยเนี่ย เราต้องยอมรับว่า ผลผลิต ในสภาพเมืองไทยที่อากาศค่อนข้างร้อนเนี่ย มันทำให้รสชาติมันดีกว่าของเมืองนอก
อืม
แน่นอน
อืม
เราสู้ได้แน่ในเรื่องของรสชาติแต่ในเรื่องของความดกเรื่องของขนาดผล ผมก็ว่าเราก็น่าจะสู้ได้นะเพราะว่าเกษตรกรไทยเรื่องปุ๋ยเรื่องยาเราไม่เคยแพ้ใคร
อื
วันนี้
ม
ครับผม
มีชิมใช่ไหมครับ
มีครับมีเดี๋ยว
เดี๋ยววันนี้เราจะได้ชิมกัน
เดี๋ยวได้ชิมเดี๋ยวได้ชิม
เราไปดูแปลง
ว่ารสชาติจะขนาดไหน
ข้างในครับผม
ตอนนี้มีกี่สายพันธุ์ที่เราคัดเอาไว้ที่พอจะปลูกในเมืองไทยได้ผลผลิต
จริงๆเราต้องบอกว่าเรามี50สายพันธุ์ แต่ว่าของที่พร้อมจำหน่ายจะทยอยออก ปีนี้ออกแค่15สายพันธุ์
อืม
ปลายปีหน้าน่าจะออกประมาณ15สายพันธุ์แล้วก็ปีถัดไปอีกประมาณ20
อืม
ทยอยออกเพราะอย่างที่เราบอกว่า ต้นที่เราทดลองปลูกทั้ง50สายพันธุ์มันออกผลหมดแล้ว ก็จะทำทุกตัวแต่ว่าแค่จะทยอยออก
อืมบอกราคาบลูเบอร์รี่ในท้องตลาดหน่อยได้ไหม
ครับผม ผลนะเหรอ
ประมาณเท่าไหร่ผลน่ะ
ก็ถ้าเซลล์ในแมคโครก็ขีดหนึ่งก็ประมาณ200
ขีดละ200 ครับ
ป้ายเหลือง
อืม
ป้ายเหลืองแมคโคร200
อืม แล้วโอ้โหย ใครอยากรวยนะครับรีบเลย
ต้นขนาดนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้นะครับสำหรับต้นเนี้ยคือบลูเบอรี่ต้นนำเข้าจากประเทศจีน
อืม
นะครับอันนี้เราสั่งนำเข้ามาเราเลือกสวน
อืม
เลือกสายพันธุ์มาเรียบร้อยราคาจะอยู่ที่ต้นละ 1,250 บาทรวมส่งครับ
อืม ครับ
ส่งทั้งกระถางแบบนี้เลยลูกดกๆแบบนี้เลยครับ
1,000 อืม
แพ็คให้1 ต่อ 1ไปเลย
ใช่ครับ 1 กล่องต่อ1ต้นครับผม
นะครับ ทุกท่านสนใจเนี่ยบอกได้เลยนะครับ เข้าไปที่เพจ
ไม้ต่างถิ่น
ไม้ต่างถิ่น in กรุงเทพนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ
in กรุงเทพ ครับผม
ต้องระวังเพจปลอมไหม
ต้องระวังเลยครับ ตอนนี้ก็เยอะเลยครับเยอะเลยระวังนิดนึงบลูเบอรี่99 บาท59 บาทไม่มีนะครับ
อืม
ไม่มี
ตอนนี้จะเดิน ตอนนี้จะเดินละ
ไปพี่ตามไป
ตอนนี้เรามาเดินชมกันว่าตอนนี้สายพันธุ์อะไรฮะตรงนี้
ฝั่งนี้เป็นบูจีน
บูจีนเหมือนตัวเมื่อกี้
ฝั่ง เหมือนตัวเมื่อกี้ครับผมฝั่งนี้เป็น จะเรียกว่าบูไทยก็ไม่ใช่นะเป็นบลูเบอรี่ที่เรา เริ่มต้นปลูกตั้งแต่ต้นเท่าเข็ม
อ๋อ ต้นพันธุ์มาจากไหนฮะเนี่ย
ต้นพันธุ์เป็นต้นเพาะเนื้อเยื่อ
พอเนื้อเยื่ออ๋อ
ใช่ครับผมเริ่มตั้งแต่เริ่มต้นเลยพูดง่ายๆเริ่มตั้งแต่ศูนย์เลย จนปลูกจนออกลูกนะครับชุดนี้
อื ม
แถวนี้ทั้งหมดเลยนะก็คือเริ่มต้นจากศูนย์ในประเทศไทยทั้งหมด ใช้ระยะเวลาในการปลูกชุดนี้ก็ต้นอายุประมาณ1ปี
หนึ่งปี
ใช่แต่ในนี้ก็จะมีหลายสายพันธุ์
อืมคละกันไป
ใช่ครับผม
แสดงว่าก่อนที่เราจะ เพาะพันธุ์ออกมาเนี่ย เราต้องทดลองก่อนว่ามันสามารถที่จะปลูกได้
ใช่ ใช่ที่บอกว่าเราลองมาแล้ว6ปีแต่เราเพิ่งสำเร็จ
อื ม
จบคอร์สประมาณ2ปีพอเราจบคอร์สปุ๊บก็คือประมาณปีที่4นะช่วงปีที่ 4เราก็ลุยเต็มที่เลย
อืม อืม
ครับผม
อย่างนี้ถ้าราคาผลก็อยู่ในตลาดก็ราคาพอๆกันใช่ไหมฮะ
ราคาผลบลูเบอรี่สูงอยู่แล้ว
อืม
กิโลก็ต้องมี 2-3 พันอยู่แล้วที่ขายตามห้างเพียงแต่ว่าเขาก็ขายเป็นแพ็กเกจเล็กๆนะ100 กรัม80 กรัม200 กรัมแล้วแต่คราวเนี้ย ในเรื่องของราคาก็ส่วนหนึ่งนะแต่ว่าถ้าเราจะต้องสู้กันจริงๆผมว่า เรื่องรสชาติ
อืม
เพราะว่าบลูเบอรี่ที่มีขายณปัจจุบันคือผลที่นำเข้า ผลที่นำเข้าเนี่ยนะครับก็คือเวลาเขาเก็บเนี่ยเขาก็เก็บความแก่อยู่ที่ประมาณ 70% 80% นะครับมันก็เลย ความอร่อยอ่ะมันยังไม่เต็มร้อยไงแต่พอเราปลูกที่เมืองไทยอย่างเงี้ย
อืม
เราสามารถเก็บแก่ได้ 100% รสชาติมันจะดีกว่า ของนำเข้าอ่ะหลายเท่ามาก
จริงดิ
จริง
งั้นเดี๋ยวต้องลองชิมกันละ
เอาเลยลองเลยเน่ลอง
เออ ชิมได้แล้วเหรอ
ชิมได้ชิมได้
อืม
พี่ทิศละ
เดี๋ยวให้หนุ่มชิมก่อนเพราะว่าถ้าเป็นไรหนุ่มตายก่อนฮะ ตาย อ๋อไม่ตายแล้ว รอดครับ
อืม
อร่อยไหม
อร่อยอร่อยอร่อยเด็ดให้หมดต้นเลย
เอ้ยใจ
ใจเย็นใจเย็นรอสื่ออื่นด้วย
อืม อืมสุดยอดครับ ยืนยันว่าความอร่อย
จริงๆนะอันเนี้ยบลูเบอรี่นะครับมันก็จะเหมือนไม้ผลอย่างอื่นคือมันควรจะเก็บทิ้งไว้ประมาณ1 คืน
อืม
เพื่อให้ลืมต้น รสชาติความหวานก็จะเพิ่มขึ้นไปอีก
อ๋อเหรอมีเทคนิคดีด้วยอืม
ใช่ครับ ใช่ แต่ยังกรอบนะเก็บไว้ไม่เหี่ยวนะยังกรอบเหมือนเดิมแล้วก็ทานได้ทั้งเปลือกแล้วก็เม็ดมันเล็กมากทานไปไม่บางทีก็ไม่รู้สึกเลยว่ามีเมล็ด
อืมครับ
แสดงว่าเขาชอบแดดมากใช่ไหม หรือว่า
จริงๆเราปลูกได้ทั้งแดดและร่มลำไรนะแต่ว่าเอาเฉพาะใช้คำว่าที่สวนเราทดลองมาอยู่แดดร้อยโตไวกว่าเราเลี้ยงแดดร้อยฝนร้อยทั้งหมดตั้งแต่ต้นเล็กๆเลย
อ่า
ใบก็ไม่ไหม้แล้ว
อืม
ใช่ครับ
นี่ฮะ เขียวเขียวสวยงามเลยดูสิ
อร่อยจริง
อร่อยจริงชิมลูกเดียวพอแล้ว
อร่อยอร่อย
ว่าแล้วนกมันถึงมาเล่นตั้งแต่
อ่ะใช่
เออมีหน้าต้องกาง
ลองทางตะข่าย
ไอ้นี่ไว้กางตะข่ายไว้
ไม่งั้นไม่มีให้ถ่ายรูปแน่ๆ
ใช่นี่ไงฮะกลางตะข่ายืไว้เลยอ้าว
อ ม Made in China ครับผม
test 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 เลย
ฮะ
one two three
อันเนี้ยผลใหญ่กว่า แต่อันเนี้ยอร่อยกว่า
ใช่
เข้มข้นกว่า
อืม
คืออากาศบ้านเราอ่ะ
รสชาติดีกว่า
มันโอเคกว่า ก็เลยทำให้รสชาติดีกว่าเพราะฉะนั้นก็เลยผมก็มองว่า
อืม อันนี้รสชาติดีกว่า
อนาคต ก็เป็น ผลไม้เชิงเศรษฐกิจที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งเลยเพราะเราทำรสชาติได้ดีกว่าของเมืองนอก
นะ
อืม
โลละต้อง2-3 พันนะ
ใช่
ใครอยากรวย
ใครอยากรวย
ทิ้งเบอร์ไว้หน่อยครับ
ติดต่อผ่านทางเพจดีกว่า
ติดทางเพจนะโอเค
เพราะตอนนี้ทางเพจเราสามารถโทรหากันได้นะ คือกดเข้าไปในเพจนะ
อืมอืมอืม
กดเข้าไปข้อความแล้วโทรหากันได้เลย จะได้เดี๋ยวบางทีแบบเบอร์แปลกๆมิจฉาชีพอะไรเราอาจจะแบบ
อืมเดี๋ยวนี้ต้องระวังเดี๋ยวนี้ต้องระวัง
ใช่ ตอนนี้ถ้าเป็นเพจปุ๊บสบายเลย เราไม่ต้องกลัวมิจฉาชีพครับผม
อืม อย่าลืมติดตามทางเพจนะครับไม้ต่างถิ่น in กรุงเทพนะครับ ติดต่อได้ใครสนใจบลูเบอรี่ แต่ผมแนะนำว่าให้ปลูก สายพันธุ์นี้ครับ ชื่อเป็นทางการว่าอะไร
อะไรนะ
ชื่อเป็นทางการว่าอะไร
มันไม่ได้อร่อยตัวเดียว
อ๋อเหรอ
เธอชิมตัวเดียว
อืม
ของพี่ยังมีอร่อยอีกเยอะ
อืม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 
แค่มันไม่แก่ แค่มันยังไม่แก่ เดี๋ยวมาใหม่
เอาได้ได้
เดี๋ยวมีอีก เดี๋ยวมีอีก
งั้นคราวหน้าเรามาชมกันอีก วันนี้ต้องขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณสิงห์หนุ่มตลอนทัวร์
โอ๊ตครับ คุณพี่โอ๊ตครับผม